ในช่วงของน้ำฝนตกในช่วงของที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยทำให้หลายพื้นที่นะคะ
ใช่ครับ
มีน้ำท่วม
มันครับ
นะคะในหลายพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสค่ะก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะคะที่มีสถานการณ์น้ำเข้ามาด้วยค่ะกับคุณกิตติพนธ์วุฒิวงศ์หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสตอนนี้อยู่ในสายกับพี่รับขับเขาแล้วด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหัวหน้าคะวันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเป็นมันผือมังคะ
ตอนนี้อากาศดีขึ้นวันนี้ฟ้าเปิดแต่ว่าไม่ทราบว่าจะมีฝนแต่ว่าแจ้งมาว่าจะ6 7 8 9นี่ยังจะมีเข้ามาอีก
อืมครับ
หัวเช้าวันนี้ยังมีฝนตกอยู่เลยไหมคะหัวหน้า
ตอนนี้ฟ้าเปิดตอนนี้ฝนคาดเม็ดเป็นบางไปชวนนึงแล้ว
ค่ะ
ครับว่านะครับตอนนี้สภาพน้ำท่วมณวันเนี้ยครับผมที่จังหวัดนราธิวาสเนี่ยเป็นอำเภอบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็บางส่วนก็ยุบต้นมันจะเป็นปันนี้ครับผม
ครับ
คือจะอยู่ต้นน้ำก็จะยุบลงไปส่วนที่อยู่ข้างหลังก็จะรับน้ำต่อมาก็จะไป
อืม
ย้ายที่ท่วมกับย้ายจากข้างบนจะลดลงก็จะไปท่วมมาข้างหลังผม
อืมครับ
จะอยู่ที่ริมทะเลกับอำเภอที่อยู่ติดทะเลที่เป็นกลางน้ำและปลายน้ำจะรับน้ำต่อกับ
ครับอืม
ค่ะแล้วช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะหัวหน้าที่ฝนมันตกมาอย่างต่อเนื่องเลยมีพื้นที่ไหนมั่งคะที่ประสบปัญหาอุทกภัยอะค่ะ
ก็ตั้งแต่ต้นน้ำก็ที่อำเภอที่ปิลินอำเภอแวงอำเภอโคลก
ค่ะ
ครับซึ่งก็อำเภอศรีสาครอำเภอคือเซาะ อำเภอเจาะไอรองอำเภอ ระแงะ
ค่ะ
อำเภอเมืองยังไม่เข้าที่ยีง้อ
ค่ะ
ครับ
บาเจ้าก็รับน้ำกันมาเป็นตามลำดับครับผม
อย่างพื้นที่ที่หัวหน้าบอกเนี่ยพื้นที่ไหนที่หนักสุดแล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังอยู่เลยอะคะ
อืม
ตอนนี้ก็ที่โมโนเนื่องจากว่ามันมีตัวผนังกันน้ำของเขาจะเคยแตกอยู่แต่เขาไปซ่อมบางส่วนแล้วเนี่ย เพราะว่าน้ำมันมาขึ้นเอาไม่อยู่ก็ต้อง
ค่ะ อืม
แตกนักกว่าเดินก่อนรอบนี้นักกว่าเขาเพราะน้ำนี้ข้ามถนนสี่เลนไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ
ค่ะ
แต่ก็ที่จะแนะก็ยัง
อืม
จะแนะดีอย่างนั้นน้ำมันเริ่มลงเข้ามาข้างหลังแล้ว
อืม
ครับ ในส่วนของผลกระทบล่ะครับว่านะครับในกับพี่น้องชาวบ้านเนี่ยตอนนี้มีบ้านเรือนเสียหายมากน้อยแค่ไหนครับ
มาครับไม่มาครับเป็นไร่กว่าเรือนครับแต่ตัวเลขผมไม่เคยยืนยันผมต้องรอข้อมูลจากอำเภอยืนยันมาอีกทีนึง
อืมครับ
ค่ะ
อืมครับ
ในการปูเตปูอะไรจะเป็นการข้อมูลที่ผิดพลาดจะมีปัญหาเรื่องการรายงาน
อืมอาจ
ครับ
แต่เยอะครับเยอะรอบนี้เยอะมากเยอะกว่าครั้งก่อนครับผม
จะเป็น ค่ะอาจจะเป็นเบื้องต้นก็ได้ค่ะหัวหน้าว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบ้านเรือนหรือว่าเป็นในช่วงของดินโคลนถล่มหรือว่าเป็นพื้นที่ท่วมทาง
อืม
ส่วนใหญ่เป็นบ้านเรือนที่ตกน้ำเขาต้องจมบ้านทั้งหมดแต่ว่าความเสียหายนี่ต้องเช็คอีกทีว่าตอนนี้บ้านมันยังอยู่ครบแต่ว่า
การเกษตรคะ ค่ะ
ของในบ้านนะถึงกับที่นอนที่วงทีวีแล้วเนี่ยจะตกน้ำท่วมเมื่อตกก็ไม่ทัน
อื
แต่ตัวบ้านยัง
ครับ
ม
แข็งแรงยังใช้ได้อยู่
ค่ะ
อืม
ค่ะถึงที่นี้การให้ความช่วยเหลือของปภนราธิวาสนะคะตอนนี้มีการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบันผือมัง
ตอนนี้ปภก็ตอนนี้ก็ต้องรอเพื่อรายงานเลยก็จะประชุมกับจปอจปจเอาเงินมาช่วยเหลือพี่น้องที่ ตามกฎหมายอะไรให้ได้ก็ต้องว่าตามกฎหมายกับผมก็พยายามจะช่วยทุกอย่างที่จะทำได้
ค่ะ
กับประสานหน่วยงานเกี่ยวข้องก็มาช่วยเป็นหน่วยทหารหน่วยตำรวจในพื้นที่ก็ได้พื้นที่ไป ก็รับผิดชอบดูแลกันไปนู่นมูลนิธิต่างๆหรือตอนนี้ก็ทางจังหวัดก็อำเภอก็แจ้งทุกอย่างชีพบ้างแล้วแล้วก็
ค่ะ
มีการประกอบเรียงงานไปตั้งแต่เมื่อวันที่เกิดเหตุในวันที่24 25แล้ว25แล้วผมจะ
ค่ะ
ทุกอย่างชีพก็จะย่อยแจกกันไปแต่ที่สำหรับ รวมราชวงศ์ในหลวงเองก็ ให้หมอบไม้ให้องค์มนตรีก็มาดูพื้นที่แล้วมาหมอบตุ้ง แจกต่างๆกับผม
อืมแล้วยังบ้านที่พี่น้องประชาชนที่อาจจะไปอยู่ในครัวเรือนไม่ได้แบบเนี้ยค่ะเรามีศูนย์อพยพในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไหมคะ
ครับ
ก็มีกับบางเช่นโคลกก็มีอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยเป็นท้องเทศบาลต่อซี
ค่ะ
ก็พาโคเรื่องก็ไปอยู่ตรงนั้นชั่วคราวตอนนี้น้ำก็จะ ค่อยๆทยอยกลับกันกับผม
อืม
ครับหัวหน้าครับหากว่าพี่น้องประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือเนี่ยสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ช่องทางแรกก็คือท้องถิ่นที่อยู่ไกลก็รึกกับเขาไกลจิตก็คือตามกฎหมายเนี่ยท้องถิ่นเนี่ยเป็นคนแรก
ค่ะ
ครับ
ที่ต้องดูแลถ้ามันเกินท้องถิ่นมาก็เป็นนายอำเภอ
อืม
ครับ
เป็นนายอำเภอก็เป็นผู้ว่าแต่ตามลำดับขั้นตอนครับ
อืม
ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางปภเราเองเนี่ยมีการประเมินสถานการณ์กันไว้เป็นพือมั่งคะ
ตอนนี้เราประเมินก็จะถือว่าต้องรอข้อมูลจากอำเภอต้นหนึ่งเราก็ประเมินต้นหนึ่งที่เราตามหน้างานเราเห็นอยู่
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ต้องระดมทุกอย่างที่มีอยู่ก็ช่วยพี่น้องให้ปลอดภัยก่อน
ค่ะ
อืมครับ
แต่ตอนนี้ก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นตัวเกิดตั้งแต่ไม่เกิดปลองกันหมดเลยทุก
อืม
ครับ
แห่ง
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องช่วยกันได้นักออกก่อนอันนี้บอกกันหลอกก่อนแต่
อืม
ครับ
ว่ากันตามหน้างาน
อืม
ค่ะแล้วถึงยัง
ตอนนี้ผู้ว่าแกต่างก็เนื่อยมาต่างก็ลงทุกพื้นที่เลยแต่ต่างก็เป็นห่วงพี่น้องอย่างมากต่างลองทุกรองผู้ว่านี่ไม่ได้อยู่กับที่ต่างอยู่ในพื้นที่หมดเลยครับ
ครับ
รัฐจังหวัดนี้ลุยนายอำเภอลุยทุกคนเมื่อทหารแม้แต่ องค์กรหรือมูลนิธิต่างๆก็เข้ามาช่วยทุกฝ่ายกันตอนนี้ครับ
ค่ะถึงแนวโน้มสถานการณ์ตอนนี้อะคะหัวหน้าน้ำเริ่มลดลงแล้วหรือว่าสถานการณ์เริ่มดีขึ้น
ตอนนี้วันนี้ตอนนี้ฟ้าเปิดพ้นหยุดกัดเม็ดแล้วแต่ว่า ก็ต้องมาดูน้ำที่ยังค้างอยู่ว่าจะลงเร็วขนาดไหนต้องดูที่น้ำทะเลด้วยถ้าน้ำทะเลนุ้น
ค่ะ
ก็จะลงช้านิดนึงแต่ถ้าว่าน้ำทะเลไม่นุ้นก็อาจจะ
ครับ
วันทุกวันก็น่าจะแห้งหมดนะแต่ก็มาต้องด้วยความเสียหายและก็ซ่อมแซมกันต่อไป
อืมแสดงว่าก็คืออยู่ระหว่างที่ถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม
อืม
น้ำที่ค้างอยู่ตอนนี้ก็จะระบายลงสู่ทะเลนะคะทีนี้ในช่วงนี้ค่ะว่านะคะเรามีการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะคนที่อยู่ลุ่มต่ำหรือว่าอยู่ริมแม่น้ำเพิ่นๆบางให้เฝ้าระวัง
ครับครับครับ ครับผม เอาแจ้งมาตลอดแจ้งตั้งแต่วันที่23นะครับแจ้งจากนู้นเลยก่อนปั๊บก็ทำจากการปั้นแจ้งไปทางจุดสองทางว่าอย่าเป็น ชื่อของท้องถิ่นชื่อของชุมชนทางกระบอกเสียงทางมือถือทางทำทุกสองทางครับตอนนี้ทำไปหมดแต่จะมารับทราบแล้วเป็นอย่างยากว่าจากบ้านเองบางคนก็เป็นบ้านชั้นเดียวมันไม่รู้ยกไปวัดไหน มันก็นี่ในผลก็ต้องน้ำท่วมเพราะว่าพี่น้องเขาก็มีกำลังไม่มาอีกตั้งต้องจันทร์ก็ไม่มีกำลัง
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ตามชั้นเดียวชั้นเดียวก็ต้องอยู่ตามเนี่ยละจะตั้งคำเพราะว่าน้ำมากๆเนี่ยไม่รู้ไปทางไหน
อืม ค่ะ
ครับว่านะครับอยากใจว่านาฝากเตือน พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาเนี่ยครับว่าถนนช่องทางในบางที่มันสามารถไปได้ถนนตรงไหนบางที่มันชำรุดตรงเนี้ยครับผม
ครับตอนนี้พบประธานกระทางหลวงตำรวจจังหวัดชนบทว่าให้รายงานให้ตำรวจรายงานเข้ามาที่ปปเปิดใจได้เป็นผู้กลางในการรายงานข้อมูลต่อเพราะว่าตอนนี้
ครับ
เราเองไม่รู้เส้นทางเพราะเราอยู่ในส่วนที่เราทำบางอำเภอแต่บางอำเภอเขาก็มีความเสียหายอยู่แต่ก็ ข้อมูลตรงๆว่ามันต้องเป็นแค่เป็นตอนนิดนึงเพราะว่าต้องให้คนที่รายงานเข้ามาจริงๆอ่ะ มันต้องรับผิดชอบด้วยว่าบางคนรายงานก็เป็นไม่ใจเกี่ยวข้องพูดไปเหลือแต่แล้วชาวบ้านตกใจไปหมดตัดเตือนไปหมด
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ข้อความพี่น้องว่าถ้าเขาเอาไปแจ้งเตือนอพยพนี้มันเตือนอพยพไปอยู่ที่ปั๊บไปก็อย่าไปฟื้นพอดีมีปัญหาพอน้ำมาแล้วก็ไปช่วยเหลือยากมากับฝากบอกพี่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
น้องว่า ถ้าเขาแจ้งเตือนหรือว่าไปบอกได้คนมาว่าที่ปั๊บไปก่อนก็ขอให้ไปบัตรตามกับผม
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไปฟื้นพอน้ำมาแล้วคนที่ออกนี่มันเป็นเรื่องยากเลย
บาง ใช
เพราะว่าอันตรายเกิดขึ้นต่างผู้ไปช่วยต่างผู้ที่ทุกข์ช่วยมันจะไปเปิดเป็นภาระเข้าไปอีกกับผม
่ ค่ะเข้าใจได้ว่าบางคนห่วงห่วงห่วงข้าวห่วงของห่วงบ้านห่วงเรือนแต่ว่าถ้าเกิด
อืมใช่
ครับครับครับ
พี่น้องประชาชนเขาแจ้งเตือนแล้วเนี่ยก็ต้องให้ปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัด
มัน ครับ
ครับผมครับครับ
สุดท้ายค่ะว่านะคะเบอร์โทรถ้าเกิดใครได้รับความเดือดร้อนอยากจะขอความช่วยเหลือจากปภมีเบอร์โทรสายด่วนอะไรให้ได้ติดต่อไหมคะ
อันนี้ผมพ่อไม่ใช่เป็นนวดเป็นคือให้เจกับสองที่ติดฐานอยู่ไกลที่สุดกับผม
ครับ
อ่า
ถ้าจริงๆก็ไม่ได้จริงกัน1784กับผม
อืม
ค่ะ1784 สุดท้ายค่ะหัวหน้าขาอยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนว่าเกิดความเดือดร้อนพอดีเนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่เนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ
เพื่อครับอัน 1784 กับผม ครับ จากไอ้แจ้งท้องถิ่นท้องที่จนปตเทศบาลตำบลเทศบาล เมืองที่จันทร์อยู่ไกลที่สุดแต่เขาจะมี ความพร้อมแบบนี้อยู่แล้วแต่ว่าคนอาจจะไม่เคยติดต่อไม่เคย ข้อมือถือว่ามีเบอร์ไม่เบอร์บ่อยก็ให้คนว่านิดนึงแต่ ที่กระทือก็คือผู้ใหญ่กำนันที่อยู่ไกลเป็นจานที่สุดกับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็จะประสานด้วยกับผม
อืม
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะหัวหน้าค่ะวันนี้ที่มาให้ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดกับพี่รักขับข่าวนะคะขอบคุณและสวัสดีค่
ครับ ครับ
ขอบคุณ
ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ
อืมครับ
ตอนนี้ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เร่งให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและอย่างที่หัวหน้าบอกเลยเดียวเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มันแบบประสบวิกฤตนะ
มันใช่ครับ มัน
แล้วก็เจ้าหน้าที่เข้าไปแจ้งเตือนแล้วว่าให้อพยพออกมาเนี่ยก็ต้องอยากจะให้ทำตามคำแนะนำนะคะเพื่อจะเวลาการช่วยเหลือเนี่ยมันจะได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับ มัน ใช่ ครับ ก็คือจริงๆเราต้องเข้าใจนะครับโดยเฉพาะคนใหญ่คนเฒ่าคนแก่
คนเฒ่าคนแก่
มีความเป็นรู้สึกว่าเป็นห่วงบ้านไม่อยากถมบ้านไปไหนนะครับอันนี้ก็ต้องใช่ครับต้องห่วงชีวิตตัวเองก่อนนะครับอืม
อืม ถูกต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะคะ
มันครับ